เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Haikyu Fly High กันอีกเช่นเคยกันนะครับ และแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มีการอัปเดตตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ และตัวละคร ยู อาร์ มาเพิ่ม และที่สำคัญพร้อมกับการมีกิจกรรมต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าการอัปเดตในรอบนี้เป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆ จะมีอะไรกันบ้างนั้นก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้ครั้งหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม พี ซี ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ หนึ่งพันแปดสิบ พี ลองใช้ OSlink จาก แอล ดี Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ วี ไอ พี ฟรีไปเลย หนึ่ง เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะสนับสนุนค่ากาแฟยามเช้าและอาหารน้องแมวของช่อง ก็สามารถ donate ที่ด้านหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้ได้เลย ขอบคุณสำหรับการ donate และ support นะครับ โอเคครับเพื่อนก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีใช่ไหมครับว่าการอัปเดตตู้ตัวละคร ยู อาร์ ของตัวเกม Haikyu Fly High เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมต่างๆ ที่ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยสามารถหาตั๋วกิจกรรมในการสุ่มตู้ ยู อาร์ ได้ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่ได้ทำการดองตั๋วแดงไว้จากตู้ที่แล้วครับก็สามารถนำตั๋วแดงที่เพื่อนๆดองไว้เนี่ยมาสุ่มต่อได้เช่นเดียวกัน แต่หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมของพี่เนี่ยมันขึ้นว่า แปดสิบ ครั้งการันตี ยู อาร์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าตู้ที่แล้วนะครับตู้แรกเนี่ยผมสุ่มการันตีไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ roll แล้วใช่ไหมครับหลังจากที่ผมสุ่มไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ roll ครับผมทำการสุ่มเพิ่มอีก หกสิบ roll นะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ นี่แหละเพื่อเอาในส่วนของการันตี สองร้อย ตรงนี้ครับทำให้ rate การสุ่มของตู้ที่แล้วเนี่ยส่งผลมาอย่างตู้นี้ด้วยนะครับทำให้ตู้ ยู อาร์ ตัวที่สองของผมเนี่ยสุ่มแค่ประมาณ แปดสิบ roll ก็จะเป็นการการันตีตัวละคร ยู อาร์ แล้วนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูในส่วนของข้อมูลได้นะก็ยังคงเป็นในส่วนของ หนึ่งร้อยสี่สิบ ในการการันตีตัวละคร ยู อาร์ แน่นอนครับหลังจากที่ แปดสิบ ขึ้นไปจะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ครั้งละประมาณ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วน เอส อาร์ ครับก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ในกรณีที่เราสุ่มตั้งแต่ หกสิบเอ็ด ครั้งเป็นต้นไป การันตีครั้งที่ แปดสิบ ทำให้ตู้นี้ครับผมสามารถได้รับ เอส อาร์ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวละคร ยู อาร์ อีก หนึ่ง ตัวนั่นเอง ส่วนข้อมูลผู้เล่นนะครับผมอย่างที่ทุกคนทราบไปครับว่ารอบนี้มาเร็วมากๆครับไม่ใช่แค่ตัวละคร ยู อาร์ อย่างเดียวครับเขายังอัพในส่วนของตัวละคร เอส อาร์ ที่เป็นตัวละคร combo โรงเรียนเนโกมะมาด้วยนะครับผมก็ถือว่าเฮ้ยมาครบจบในที่เดียวเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มคุโระเนี่ยก็สามารถหาตัวละคร เอส อาร์ ต่อได้ อย่างที่บอกไปครับว่า เอส อาร์ ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาครับเขาจะมาในรูปแบบของการเลือกนั่นเองก็ผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราสุ่มตู้นี้แล้วได้ตัวละครแล้ว ถ้าไม่อยากได้ในส่วนของกล่องนมดองตั๋วได้เลยครับเวลาเราดองตั๋วไว้ครับสะสมตั๋วเนี่ยเราสามารถมาสุ่มตัวละคร เอส อาร์ ที่ตัวเกมจะอัปเดตมาพร้อมกับตัวละคร ยู อาร์ ได้ และในรอบนี้ครับนอกจากตัวละครที่สามารถ combo ของโรงเรียนเนโกมะ นั่นก็คือในส่วนของเคนมะได้แล้วครับ ก็มีในส่วนของเทนโดนะครับผมที่เป็นตัวละครนำมา combo กับวากาโทชิได้นะครับ ใครที่สุ่มวากาโทชิไว้แล้วนะครับ หรือว่าสุ่ม ยู อาร์ ตัวแรกไว้แล้ว สามารถสุ่มตัวนี้ต่อได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของเซต combo ตัวละครนะครับ อยู่ในตำแหน่ง Middle Block ก็ไม่ได้กระทบกับเซตคาราสโนะแล้วเราก็ยังสามารถใช้ในส่วนของชิราโทริสวะที่เป็นเซต combo กันได้นะครับ เพราะว่ามันวางได้ทั้งหมด หก ตัวละครใช่ไหมครับ แล้วก็มีลิเบโรเป็นตัวที่เจ็ดเนี่ยเอาไว้สลับสับเปลี่ยนเนาะเราก็สามารถตัดเซตไป สี่ สอง ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง สี่ สอง ก็จะเป็น หก พอดีนะครับผม อันนี้คือแล้วแต่การตัดสินใจครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับ ก็เป็นตัวละครของโรงเรียนชิราโทริสวะนะครับ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยน movement การเล่นก็มาเล่นในส่วนของตัวนี้ได้ครับ ก็อยู่ในตำแหน่งของ Wing Spiker สามารถสุ่มเก็บไว้ได้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็แนะนำว่าถ้าจะเอาตัวละคร ยู อาร์ ตัวที่สองเคนมะควรมีนะครับผม โอเคนะครับ อันดับแรกครับผมจะเลือกตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะเอาในส่วนของทีม combo ก่อน หลังจากที่ได้ตัวนี้แล้วผมค่อยไปในส่วนของเคนมะกันต่อนะครับ นอกจากตัวละครแล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของการ์ดความทรงจำกันด้วยครับสำหรับการ์ดความทรงจำในตู้ถาวรนะครับ ผมก็จะเป็นข้อมูลรางวัลเนาะ ก็จะมีเซตในส่วนของตู้แรกทั้งหมดเลยนะครับ ผมก็จะไม่มีในส่วนของตัวละครในตู้ใหม่ๆนะ ก็เท่าที่เห็นก็คือจะเป็นเซตหลักปกติ แล้วก็ในส่วนของความทรงจำของตัวละครนะครับคุโระนะครับก็ควรมีนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าข้อมูลการความทรงจำของคุโระเนี่ยมันค่อนข้างโกง เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับผู้ถือครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อใช้ท่าไม่ตายบุกเร็วในแต่ละแมตช์เนี่ยจะเพิ่มค่าบล็อก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง stack นะครับ ก็จะเป็น stack รู้สึกว่าความสามารถเนี่ยมันเปลี่ยนจากเซิร์ฟ Japan ไปเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟ Japan เนี่ยมันจะมีในส่วนของการที่ฝั่งตรงข้ามใช้ skill พิเศษ เราก็สามารถบล็อกความสามารถอะไรประมาณนี้ passive เราจะทำงานบ่อยมากกว่า ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในส่วนของความสามารถของการ์ดความทรงจำนะ ส่วนการ์ดแบบเลือกครับก็จะเป็นเซตนี้เช่นเดียวกันครับ ก็จะเป็นของเคนมะนะครับซาโตริแล้วก็ซุโตมุนะครับ ผมก็จะเอาในส่วนของซาโตริก่อนนี่ซาโตริครับเมื่อเพิ่มค่าบล็อกให้กับผู้ถือศักยภาพครับ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อผู้ถือศักยภาพครับบล็อกติด critical เนี่ยจะลด cooldown ถ้าไม่ตายบล็อกลดลงหนึ่ง turn นะครับ ก็ของเคนมะเนี่ยจะเป็นเพิ่มค่าส่งของผู้ถือศักยภาพเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่ออยู่ในสนามเนี่ยจะค่ารับของผู้เล่นแถวหลังในฝ่ายเรานะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไว้ให้ตำแหน่งของ Libero นะครับ หรือว่าตัวแนวหลังเนี่ยรับได้เก่งมากขึ้น มีการสะสม stack ด้วยนะครับผม นี่ความสามารถก็จะสามารถสะสมได้ หก ชั้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือความสามารถส่วนตัวแล้วผมก็จะเอาในส่วนของซาโตริก่อน นี่เอามาเล่นในส่วนของชิราโทรินะครับ ใครดองไว้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มาครับ เดี๋ยวผมเพื่อนเนี่ยไปดูในส่วนของกิจกรรมกันหน่อยละกันครับสำหรับกิจกรรมในรอบนี้ครับมาหลักๆคือสองนั่นคือในส่วนของกา วี เอส แมวนะครับ ก็จะเป็นแมตช์ชี้ชะตาใครอยากดูก็แนะนำว่าไปดูในส่วนของ The Movie ได้ มีแมตช์ประจำวันแนะนำว่าครับ เพราะว่ามันจะได้รับของรางวัลแล้วก็ทรัพยากรตรงเนี้ยเยอะมากๆ ถ้าลงจนครบได้เพชรไม่ต่ำกว่า สี่พัน เพชรเลยนะครับ ผมก็ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ในส่วนเช็คอินครับก็จะเป็นการล็อกอินต่อเนื่อง รับขวัญใครที่อยากได้ตั๋วเพิ่มเพื่อนๆสามารถซื้อในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ได้เพชรชมพูได้ตั๋วแล้วก็ อี พี เพิ่มเติมครับ ของรางวัลก็ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้แย่ ถ้ามีงบก็จัดได้เลย ความสำเร็จเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นการเคลียร์แมตช์ชี้ชะตาลงปกติเลย เราสามารถมาแลกของในร้านค้าสำหรับของในร้านค้ารอบนี้เหมือนกับตู้ที่แล้วนะครับ ก็สามารถแลกได้เกือบหมด แต่รอบนี้มีการเพิ่มเติมก็คือในส่วนของอวตารกรอบโปรไฟล์กรอบแชทแล้วก็ตั๋วนะครับ เราสามารถได้ตั๋วแดงตรงนี้ประมาณ ห้า ใบ กับอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยของคุโรอีก ห้า ใบเป็น สิบ ใบ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าล็อกอินนะครับ อีก ห้า ใบเป็น สิบห้า ใบ ถ้าเติมก็จะได้เพิ่ม แต่เอาที่สายฟรีก็คือจะได้ประมาณ สิบห้า ใบสำหรับการทำกิจกรรมต่อเนื่องนั่นเอง พร้อมกับการที่มีตู้สุ่มกองเชียร์นะครับผม ใครที่อยากจะได้เซตกองเชียร์ของเรียนในกลุ่มม้าเนี่ยก็สามารถมาสุ่มชิงโชคกันได้นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นในสองกิจกรรมแรกที่ มีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม Haikyu Fly High ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมของหอบัญชาการแห่ง เนโคมะนะครับของครูโรนะฮะก็เป็นการที่เล่นรายวันอัปเดตดาวตัวละครนะครับสุ่มกาชาตาม role ต่างๆเนี่ยเราก็จะสามารถได้รับของแล้วก็ถ้าได้ตัวละคร ยู อาร์ เนี่ยพัฒนาก็จะได้รับแต้มที่ค่อนข้างเยอะ ซึ่งแต้มครับเราก็สามารถมา spin เสี่ยงดวงกันได้ หรือว่าจะแลกรางวัลได้เช่นเดียวกันครับอย่างที่บอกไปว่านี้แลกได้ห้าที่แนะนำจริงๆครับผมจะแนะนำเป็นพวกเนี่ยน้ำยาชูกำลังแล้วก็คู่มือซ้อมอันนี้สำคัญมากๆครับผมมีแค่ห้าสิบห้าใบ แต่ส่วนน้ำยาครับนี่ พันสองร้อย คือมีเยอะมาก คือเอาง่ายๆครับถ้าคุณสามารถปลด passive ตัวละครเนี่ยคุณจะได้รับในส่วนของ level skill ได้รับ level skill แล้วยังไม่พอนะครับก็ยังสามารถได้รับในส่วนของ ศักยภาพเสริม สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครในการปลด skill point นั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ มีการอัปเดตเข้ามาภายในตัวเกม Haikyu Fly High ส่วนการท้าดวลก็ยังคงเป็นแมตช์ปกตินะครับผมก็ตามเลเวลส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเด่นในเรื่องของการทำกิจกรรมมากกว่านะครับผมก็ทีมปัจจุบันของผมก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะครับนี่พลัง ห้าหมื่นห้าพัน เดี๋ยวเราเอาโรงเรียนเนโกมะเข้ามาแล้วก็ตัวละคร ยู อาร์ เข้ามาโอ้โหก็จะเป็นทีมแดง middle block กับ setter จะได้หลายแบบมากๆเลยนะครับก็เอาไปลองจัดกันดูนะครับเพราะตำแหน่งที่ผมยังว่างอยู่เนี่ยก็สามารถจัดได้หลายโรงเรียนมากๆเลยนะฮะ ส่วนกระเป๋าตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เป็นของที่เก็บสะสมจากครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของความสำเร็จที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับ พร้อมกับตัวละครที่เพิ่มเป็น แปดสิบสี่ นะครับจาก แปดสิบ ตัวนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มสักหน่อยแล้วกันครับว่าผมจะสามารถได้หรือเปล่า สิบโลแรก <laughs> แต่ก็เข้าใจแหละว่าเรทมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ปึ๊บใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรพอดีนะครับเราก็ทำการกดซื้อไปซื้อจากนั้นครับสุ่มไปเลยครับอืมปึ๊บโอ้โห ใส่กิ๊กเลยก็สามารถสุ่มไปอีกประมาณ เจ็ดสิบ โลผมก็จะเป็นการการันตีแล้วนะครับได้ตั๋วมาเพิ่มอีกสองใบ สุ่มเล่นได้ หรือว่าจะดองเพชรได้เหมือนกันนะครับผม เพชรเราก็จะเอามาผลาญกับตัวละคร ยู อาร์ ประมาณนี้ ส่วนตัวละคร เอส อาร์ ครับ เราจะใช้ในส่วนของตั๋วม่วงนะครับ ถ้าใครดองไว้อย่างที่ผมเคยแนะนำไว้ใน part กันก่อน ก็จะทำให้คุณเนี่ย มีตั๋วในการสุ่มตัวละครเนี่ยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ตัวละครเร็ว ถ้าได้ตัวละครเร็วครับ เราก็จะสามารถสวิตช์ไปสุ่มตัวละครอื่นได้ไว แต่อย่าลืมว่ามีโอกาสที่จะหลุด rate กันด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเพื่อนก็จบลงไปไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสรุปอัปเดตกิจกรรมใหม่ของทางตัวเกม Haikyu Fly High ท่านเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ